กับช่องสามพี่น้องจอมป่วนนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวที่วัดไอ้ไข่กันนะคะเพื่อนๆตอนนี้กำลังแวะกินติ่มซำกันอยู่นะคะติ่มซำก็มาแล้วนะคะ
อืม เยอะแยะมากมายเลยนะคะ น่ากินมาก
อันนี้จะจะ พอกินเสร็จนะคะเราก็จะไปเที่ยววัดไอ้ไข่กันนะคะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปกินกันนะคะ วัดนี้เราก็จะถึงวัดไอ้ไข่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะก็อยู่หน้าวัดแล้วนะคะเพื่อนๆเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ไก่เยอะแยะเลยนะคะ เพื่อนๆ เอาไข่ วันนี้น้องสตังก็มาด้วยนะคะ พี่ออลัมก็มาด้วยนะคะ ร้อนไหมคะพี่ออลัม พี่ออลัมสู้ๆนะคะ วันนี้เรามาตอนเที่ยงเลยนะคะ แดดร้อนจัดเลยนะคะ
ไก่เยอะมากๆเลยนะ ข้างในนะคะก็มีร้านค้าขายของด้วยนะคะ มาแปะทองไอ้ไข่กันนะคะ ทุกคนต้องรอคิวก่อนนะคะ
วันนี้คนเยอะมากนะคะ ภาพบรรยากาศข้างในนะคะ ไก่เยอะมากนะคะ มีเสียงเซียมซีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแก้บนกันก่อนนะคะ วันนี้พี่นิชามาแก้บนกับคุณแม่นะคะ
นะคะทุกคน
ตอนนี้พี่นิชาน้องออลัมน้องสตังนะคะ มาเสี่ยงเซียมซีกันนะคะ วันนี้คนเยอะเลยนะคะ มาเสี่ยงเซียมซีนะคะ บรรยากาศในวัดนะคะ มีไก่เยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้พี่นิชาเสี่ยงเซียมซีอยู่นะคะ
วันนี้นะคะนิชาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องสามพี่น้องจอมป่วนด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมรับชมคลิปใหม่ๆของช่องสามพี่น้องจอมป่วนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย